บทที่สิบห้า เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิ ปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทาทันตุ สัทธายะ สีลังรักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกานันจะ ยังพรัง อรหันตานันจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคลคาถา โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพัง สุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ